นอกจากที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะจะมีสนามฟุตบอลและก็สนามแข่งรถที่มีมาตรฐานระดับโลกแล้วนะคะสนามเรือยาวของจังหวัดบุรีรัมย์ที่อำเภอสตึกถือว่าได้รับการยกย่องให้เป็นสนามเรือยาวที่สวยงามและได้มาตรฐานอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะติดตามได้จากคุณพรชนกฉลาดแย้มค่ะ
ปกติแล้วสนามเรือยาวโดยทั่วไปจะสามารถฝึกซ้อมได้ถึงช่วงเย็นเท่านั้น แต่สำหรับสนามเรือยาวในลำน้ำมูลของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ แม้จะแดดร่มลมตกพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ทีมฝีพายยังสามารถนำเรือมาลงฝึกซ้อมได้แบบไม่มีปัญหา หลังจากฝ่ายจัดการแข่งขันได้ใช้งบประมาณจากกรมส่งเสริมท้องถิ่นกว่า สามล้านบาท ติดตั้งสปอตไลท์ถึง หก จุด แบ่งเป็นเสาใหญ่ สาม จุด และเสาเล็ก สาม จุดส่องสว่างบริเวณสนามระยะทาง หกร้อยห้าสิบ เมตร ทำให้ไม่แตกต่างจากตอนกลางวัน เนื่องจากฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นต้องการอำนวยความสะดวกให้กับเหล่าฝีพาย ที่ไม่มีเวลาฝึกซ้อมตอนกลางวันหรือตอนเย็น เพราะติดภารกิจการทำงาน พร้อมกับการจัดกิจกรรมให้ชาวบ้าน ในช่วงของการฝึกซ้อมทั้งการประกวดสาวสวยชาวเรือ สาวสวยเซ้ากราว และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเป็นต้นค่ะ
ถ้าพี่น้องซ้อมเรือในเวลากลางคืนได้ภารกิจส่วนตัวไม่เสียหายและพี่น้องก็มีโอกาสที่จะซ้อมเรือให้แข็งแรงอย่างเต็มที่จึงติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงขึ้นมาแบบถนนกรมทางหลวงเลยนะครับริมฝั่งแม่น้ำมูลเสาใหญ่ สามสี่ เสาเสาขนาดกลางอีก สามสี่ เสาคุมแม่น้ำมูลเป็นสปอตไลท์ขนาดใหญ่แรงบันดาลใจเมื่อก่อนไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับพี่น้องชาวเรือทำงานเสร็จมาเราก็หาสปอตไลท์เก่าๆมาแขวนเอาไว้พอแขวนพี่น้องชาวเรือเขาก็ซ้อมกันพอเขาก็ซ้อมกันว่าเอ้ยไฟที่มีประโยชน์เราก็เลยลองทำแล้วก็ทำอย่างจริงจังก็ประสบความสำเร็จว่าพี่น้องชาวเรือท้องถิ่นเนี่ยพอใจในสิ่งเหล่านี้
ขณะที่ทีมเรือต่างชื่นชอบในการนำเรือมาลงฝึกซ้อมยามเย็นและยามค่ำคืน โดยเฉพาะเรือโลหะภายในจังหวัดสตึกที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการฝึกซ้อมมากกว่าทีมเรือยาวทั่วไป เช่นทีมเรือแม่ย่ามนจันทร์จากบ้านสวายสอ และทีมเรือพรเยเผาจากบ้านดงเยเผา ที่บอกว่าทั้งไฟสปอตไลท์และเรือกู้ภัยที่ฝ่ายจัดการแข่งขันอำนวยความสะดวกให้ ทีมฝีพายนั้นก็สามารถรวมทีมกันได้อย่างพร้อมเพรียง เนื่องจากไม่ต้องกังวลเรื่องการทำงานที่สำคัญอากาศก็ไม่ร้อนอบอ้าวบรรยากาศดี ชาวบ้านก็สามารถตามมาร่วมให้กำลังใจทีมฝีพายของตัวเองได้ และทีมเรือยังสามารถฝึกซ้อมกันได้หลายชั่วโมง ซึ่งก็ส่งผลดีต่อการเตรียมทีมเพื่อการแข่งขัน
ก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าซ้อมยามคืนครับบ่มีไฟก็มันจะอันตรายแน่ครับเพราะว่าเรือเฮาเป็นเรือเหล็กครับมันก็จะถ้าตำกันหรือว่า ส้นกันมันก็อาจจะจมแล้วครับมันก็ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆครับครับแต่ว่าถ้า พูดถึงว่าถ้าบ่ซ้อมมันก็ต้องจะเป็นซ้อมครับยามแลงเพราะว่าเฮาบ่มีเวลา ครับเพราะว่าก็เลิกงานห้าโมงกว่าสิลงเรือได้ก็หกโมงครับเพราะว่าเฮาก็ต้องไปจังไดก็ซ้อมจนฮอดทุ่มครึ่งสองทุ่มครับแต่ก็ขอบคุณที่มีไฟให้สนามสตึกครับ
ว่างแต่เฉพาะเวลากลางตอนเย็นกับกลางคืนนะครับ ฉะนั้นที่มีแสงแสงไฟสว่างเนี่ยก็รู้สึกว่า ดีครับเพราะว่าทีมเรือเราจะมีโอกาสได้ซ้อมเยอะขึ้นครับ เมื่อเราซ้อมเยอะขึ้นก็ผลดีต่อทีมเรือของเรานะครับมีมีความพร้อมมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับผม
สำหรับสนามเรือยาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ใช้งบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองกว่า สี่สิบ ล้านบาท รวมกับกรมเจ้าท่าอีกกว่า สิบหก ล้านบาท ในการสร้างเขื่อนริมตลิ่ง ผนังกั้นน้ำ และถนนริมน้ำมูล โดยถือเป็นสนามเรือยาวที่สวยงามและได้มาตรฐานอันดับต้นๆของประเทศไทย นอกจากจะใช้เป็นสนามเรือยาวแล้วยังมีกิจกรรมการแข่งขันช้างว่ายน้ำข้ามลำน้ำมูล และนักกีฬาดังของจังหวัดแข่งขันว่ายน้ำกับช้างซึ่งปีนี้มีนิสาร่มเย็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมาว่ายน้ำแข่งกับช้าง สร้างสีสันได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันอำเภอสตึกยังตั้งเป้าให้สนามแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยวางแผนจะสร้างสะพานแขวนข้ามลำน้ำมูลอีกด้วย